สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ข้าวก็จะมาพาฟิตอีกแล้วค่ะ มาทำ HIIT cardio แบบง่ายๆที่บ้าน ทำให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ด้วยท่าง่ายๆค่ะ